สวัสดีครับ รีวิวรถตู้ Toyota Hiace ทะเบียนฮอนฮูกททหาร หกเจ็ดเจ็ด กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้เป็นรถปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ รหัส LH ห้าหนึ่ง วี นะครับ เป็นรถตู้ช่วงสั้นนะครับ เครื่องดีเซล สอง แอล นะครับ คันนี้มีอุปกรณ์ตกแต่งพวกผ้าใบแล็คหลังคาด้วยนะครับ สีเดิมนะครับ มีริ้วรอยทั้งคันนะครับ ตามนี้เลยนะครับ พาไปชมดูด้านในนะครับ อันนี้เครื่อง สอง แอล นะครับ ต้องเผาหัวนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำปกติดีนะครับ เครื่องยังไม่มีไอนะครับ ทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดเกินนะครับ เดี๋ยวปิดห้องเครื่องหน่อยครับ เบาะตรงนี้พับได้นะครับ ตัวล็อกจะเป็นแบบนี้นะครับ ภายในนะครับ ตอนนี้ของเยอะเลยครับ ผมขนของมาเต็มลำเลยครับ ด้านหลังเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เกียร์คอขับได้ปกตินะครับ ลองขับขี่กันดูครับ ทำความเร็วได้เรื่อยๆนะครับ รถวิ่ง เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ สบายๆนะครับ ความร้อนปกตินะครับ ทดสอบขับไกลมาแล้วนะครับ น้ำไม่ดัน ช่วงล่างใช้ได้เบรกใช้ได้นะครับ อาจจะมีต้องเก็บงานบ้างนะครับ แต่โดยรวมคุ้มค่าครับผม ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถตู้ Toyota Hiace LH ห้าหนึ่ง คันนี้ช่วงสั้นนะครับ สวัสดีครับ